ท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมในงานนะคะสำหรับวันนี้ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าจากร้านของมูลนิธิได้นะคะ
จนพระราชทานโครงการดี หลากหลายทานป่าธนา สดชื่นพระพรองค์ราชินี ทรงพระเจริญ
อยากกูกองร้องตะโกนให้ลั่นโลก
ผ้าไทยสวมใส่
อยู่ที่มหาลัยราชภัฏ
นะคะแล้วก็เป็นผ้า
ร่วมอยู่ด้วยนะครับ นะครับมา ปึ๊บ
ไทยๆนะคะ คนนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจค่ะเป็นโปรกอล์ฟด้วยนะคะเธอรับสอน
ครับ
เนินการนำผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาจำหน่ายในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว โดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำรายได้ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เป็นการจำหน่ายเข้าสู่ปีที่ สิบหก ทางคณะกรรมการชมรมแม่บ้านทหารบกค่ายสุรสีห์กองพลทหารราบที่ เก้า ได้มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชทานพระราชทรัพย์มาส่งเสริมงานหัตถกรรมให้แก่ราษฎร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับราษฎรที่ยากไร้ ที่ส่งเสริมศิลปาชีพในปีขิด ผ้าชาวเขา
ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ค่ะ
ผมตอนแรกนะฮะซึ่งวันนี้
ที่
ใยบัวสวยงามใส่กระถาง
ผลิตภัณฑ์ดอกไม้ไม้